อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วย
Hey new out Roblox Mart.
To Mamie.
Koha.
In Kantang to a Siwa, 2 Core Japon Robux.
Heyud, mi Kong Di.
Siamrshop ร้านเติม Robux ราคาสบายกระเป๋า มีทั้งระบบกลุ่มและ ID Pass ตั้งแต่ rate 5 ถึง rate 7 และยังเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
Yak Te Mangjing Tum Ni D. Face Sar Shop. Robux Rate Har. Rate Pork. Link Tai Lang Clip.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ครับเราอยู่กันใน map One Piece Millennium เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะมาเล่นทำไมล่ะ map เก่าขนาดนี้ สำหรับในวันนี้ครับท่านผู้ชม ผมมีข่าวสารมาบอกนั่นเอง ก็คือว่า One Piece Millennium นะครับผมกำลังจะสร้างภาค 3 ขึ้นมา ซึ่ง One Piece Millennium นะครับก็เป็น map ที่ หลายคนนะครับผมก็รู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะครับผม เพราะเป็นแบบที่ตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าฮิตติดอันดับมากๆเลยนะครับ ตอนนั้นที่ผมก็เล่นเหมือนกันนะ แต่ผมก็เล่นได้ไม่ค่อยเยอะนะฮะ ผมเลยมีแค่2ดาบแค่นั้นแหละ <laughs> ซึ่ง map นี้นะครับก็เคยออกภาค 2 ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าภาค 2 ก็คนเล่นก็ไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่นะครับผม ก็เลยทำภาค 3 ขึ้นมานั่นเอง ซึ่งผมก็มีโอกาสได้ไป test นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้เข้าไป test นะครับผม ซึ่งทางแอดมินก็ได้ติดต่อไปแล้วนะครับผมว่าจะให้ผมเข้าไป test ด้วย แต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้าไป test สรุปก็คือยังไม่ได้ test นั่นเอง แต่เรานะครับผมก็พอมี sneak peek หรือว่าภาพตัวอย่างการ spoil เล็กน้อยมาฝากกันบ้างนะครับผม อันแรกเลยก็คือขนยาวมีนะครับ นี่ full screen เลย เฮ้ย ไอ้ที่เราสังเกตได้แล้วผม GUI ของเขาเนี่ยสวยมากๆแล้วผม หน้าต่างเกมอะไรต่างๆ นี่คือสวยแบบสวยมากๆเลยนะครับผม ดูดิคุณผู้ชม พวก GUI อะไรพวกนี้นะครับผม สวยมากๆ เฮ้ย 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 skill ถือว่าทำได้สวยมากครับผม แล้ว map เนี่ยก็ สวยครับ สวยจริง ผมว่าอันนี้แหละเหมาะการภาค 3 เอาจริงๆภาค 2 มันก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แล้วผม แต่ว่าภาค 3 เฮ้ยหน้าภาค 3 น่าเล่นอยู่นะครับ ดูภาพในเกมกับ GUI ต่างๆครับผม ดู map โอ้โห map เราเห็นแบบลางๆนะครับยังสวยเลยนี่ครับก็เป็นการเลือกฝั่งครับผม จะเป็นระหว่าง โจรสลัดกับทหารเรือนั่นเองนะครับผม เฮ้ย อันนี้ผลแมกมาครับผมคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ คุณผู้ชมเห็น นี่ครับ เป็นแมกมาย้อยลงนะครับผม เรียกว่าเก็บ detail เลยนะครับ เก็บรายละเอียดนั่นเองนะครับผม แมกมามันกำลังหยดมีหยดแบบย้อยๆด้วย เฮ้ย เท่ โคตรเท่เลยเฮ้ย เอาจริงมากๆเท่มากเลยครับผมมีการแบบเก็บหยดแมกมาย้อยด้วย คือแบบละเอียดมากๆแล้วครับผม นี่อะไรเนี่ย ผลซูชิ คืออันนี้เป็นหนึ่งในท่าของผลกราวิตี้ครับผมหรือว่าผลแรงโน้มถ่วงนั่นเอง ปุ้มระเบิดลงมา เฮ้ย เรียกว่าเท่มากๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมเฮ้ย ที่ผมชอบพวก skill ผลผมก็โอเคมาสวยแหละแต่ที่ผมชอบจริงๆก็คือพวก map นะครับผม map ดูแบบสวยมากๆเลยอะกับภาพในเกมนะครับผมมีความสวยมากๆ อันนี้ก็เป็นปกเกมของเขาครับ <laughs> ปกเกมนี่ เห็นชัดเลยอะผมของลูฟี่แต่เส้นอะเห็นชัดมากเลย อันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในผลแมกมาอีก skill หนึ่งนะครับผม เฮ้ยก็เท่นะครับ มีแมกมาย้อยอีกแล้วเฮ้ย เท่เท่มากๆเลย เขียนว่า One Piece Millennium D Resun เฮ้ยอันนี้ผลไฟครับ เฮ้ยทำไมมาร่างกายขนาดนี้เนี่ย ผมเดาว่าเล่นจริงต้องแหลกมากแน่ๆเลยแหลกแน่ๆเลยแต่มันสวยอะ ถึงจะแหลกแต่มันสวยมากแน่ๆ ไม่ มันสวยอะสวยมากๆแต่มันต้องแหลกแน่ๆเลย นี่เป็นหลอดเลือดแล้ว อันนี้จากการผมเดานะครับผมอันนี้ เป็นเลือดอันนี้เป็น stamina นะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น EXP ในภาคเก่าเนี่ยไม่มีนะครับผมภาคเก่าก็มีแค่เลือดอย่างเดียวนะครับภาค2มีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่ได้เล่นภาค2ซะด้วยสิ โอ้โหแล้วคนในเซิร์ฟนี่ <laughs> ยังถือว่ามีคนเล่นอยู่นะครับผม ทุกคนโอ้โอ้โอ้เรือเราเอาเรือขึ้นมาทำไมเนี่ย มันก็ยังมีคนเล่นอยู่นะ วิชาดาบ เล่นได้เป็นแล้วสิไม่เล่นนานนอกจากที่เขาทำ map One Piece Millennium 3นะครับผมก็มี map ที่เขาทำก็คือ Shinobi Way นั่นเอง หรือว่าเป็น map นินจานะครับผมเป็นนารูโตะก็เรียกว่าถือว่าสวยนะครับ อันนี้จะเป็นคาถาเพลิงนะคุณผู้ชม เฮ้ยอันนี้เป็น Lightning Strike เป็นคาถาสายฟ้า เฮ้ยคาถาเอฟเฟกต์สวยนะคุณผู้ชมครับ เฮ้ยดูสมจริงมากๆเลย เฮ้ยเอฟเฟกต์สวยเฮ้ สวยจัดสวยจัดเลย มันจะทำไว้หลาย map เลยครับผมเฮ้ย map Shinobi Way หรือว่า map นารูโตะเขาเนี่ยก็น่าติดตามมากนะครับ นี่เป็นเก้าหางโอ้โหเก้าหางทำไมมันเหมือน Five Nights Freddy เลยแหละน่ากลัวจังเลย นอกจากที่เราเห็นไปเมื่อกี้แล้วนะครับผมก็ยังมีที่แอดมินเขาส่งมาทาง Discord ส่วนตัวอีกนะครับผม จากอันนี้ก็จะเป็นผลฟินิกส์นะครับ เฮ้ย ทำไมปีกมันใหญ่จังเลย ปีกใหญ่จัดๆเลยอ่ะเฮ้ยแต่สวย ปีกใหญ่จัดๆเลยครับผมแต่ว่าสวยมาก เรียกว่าสีสันแบบฉูดฉาดมากสวยสวยแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือนี่เลยนี่จะเป็นโยรุนะครับผม โอเคโอ้โหดูตั้งท่าดิ ท่าได้แบบ จ้างร้อยเล่นล้านนะครับผมท่านี่ครับผมวันนี้เป็น map ของเขานะครับผมทุกคน One Piece Millennium 3เผื่อบางคนอาจจะคิดว่าที่ผมเอามาอาจจะเป็นข่าวปลอมก็ได้นะครับผม นี่มีแบบแล้วจริงๆนะครับผู้สร้างก็เป็น One Piece Millennium นั่นเองนะครับผม game pass ก็มีคูณ 1.5 XP เดี๋ยวแล้วทำไมไม่คูณ2ไปเลยวะ <laughs> มันไม่คูณ2ไปเลยอะมัน 1.5 ทำไมเนี่ย แล้วทำไมเขาไม่คูณ2ไปเลยวะ <laughs> อันนี้ก็คูณ 1.5 ทำไมไม่คูณ2ไปเลยเนี่ยราคาตั้ง300 Robux เลยนะ แล้วก็มี game pass VIP แล้วผม มี tier 1 tier 2 tier 3มันต่างกันยังไงวะเนี่ย ไม่ได้เขียนบอกด้วยนะครับผมว่า VIP tier 1 tier 2 tier 3ทำอะไรได้บ้างนะครับผม แต่ว่า tier 3นี่น่าจะแบบมีสิทธิพิเศษขั้นแบบสูงสุดเลยนะครับผมทุกคน เพราะราคาตั้ง550 Robux เลยนะครับเรียกว่าแพงมากๆก็ในตอนนี้นะครับผม ภาค3เนี่ยยังไม่สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับแต่ ผมคิดว่าน่าจะเปิดให้เราได้เล่นในเร็วๆนี้แล้วนะครับผม ก็สำหรับ การเข้าไป test นะครับเดี๋ยวผมได้ไป test เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะอัดมาให้ท่านผู้ชมดูเป็นคนแรกเลยนะครับ โอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับ One Piece Millennium 3ก็เป็นแบบหนึ่งที่น่าติดตามใช้ย่อยเลยนะครับผมทุกคน ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย